แล้วว่าวันนี้คุณแม่เอ๋ยสัจจะทำตั้งเอาไว้ในใจอย่าได้เปลี่ยน ผู้เขาเป็นนักเรียนเขาก็คงต้องหูโอ้ยผู้เขาดอกสั่งสอน เฮาเกิดเป็นเจ้าพุทธ อย่าสั่งความเดือดร้อนให้คนอื่นเขาเสียใจ มีสิ่งทำให้ใน ให้ซื่อตรงเด้อคงเอ่ย เรื่องมันมีอยู่เต็มบ้านบ่ในเรื่องนิทานเรื่องชาวบ้านนี่ละพอ จังแม่นจมไหลเอง จมกับความเพิ่นมา คนบ่มีเงินทองของคนอื่นยังอยากได้เขาวางไว้กันนักเก่า แล้วเคยเห็นบ่นอละพวกหมู่เจ้าอยู่ในข่าวทีวี ละผู้มีน้ามีสวนหัวงามเป็นเคยเห็นบ่ สันเดียงดา ก็เคยเห็นมาแล้วแนวคนผู้คิดกลัวยามเลาะเดียนขั้นล้อมหัวเขาแก่ตายได้บ่ เขา เห็นบ่มีผู้เอาใหญ่มองเก่าอยู่หมดปี แล้วเห็นบ่มีผู้เอาใหญ่มองเก่าอยู่หมดปี หัวบ่มีแขนขามายามนี้เนาะเป็นไง เดี๋ยวอยากไปเมื่อละหน่อย คนคนเอง คนคนคน แม่นเจ้าเคยเห็นบ่ นอ พอโสดแม่บนบ้านทุ่งคอยกะดังกัน ขอโทษเด้อหากใครเป็นจังสันบ่ดีดอกให้เศร้าสา มันบ่ขาให้เฮารวยหอดบางช่วยสิตายจอย อายุเพิ่นบ่พอร้อย อายุเพิ่นบ่พอร้อยหอดน้ำตายได้ยังแน่ มาจังไดไปจังสันได้เงินล้านเพิ่นกะเผาหลอกพอเอ้ย ยามเฮาตาย บ่เห็นขึ้นมาเก้าเอาเอาหัวให้นาสวน มัวตรงหาเงินทองให้ลูกหลานเป็นคนใส่ เออ หากเขาดีเขาก็ทำนอบุญให้ก้าวไปได้แต่กิน ยามหาเขาให้พี่กินกับจุดเทียนเด้อทูบไตบัดยามแล้วควงใส่ดิน อันความอยากของคนเฮา หากว่ามีมือสิ้นสิบุญเพิ่นก็แห้งหัว ยายเขาลังดวงบัดหาเฮารอตายแล้ว แนวสิ่งของมันห่วงห้ามจะแก่ตามอยากอยากแยงของคนแยงท่านอยากได้ให้นำซื้อดอกเปล่าของ มองจัง ลักแดงโง่ยุงคงเยี่ยวใหญ่โกงเยี่ยวใหญ่ โกงมาติดลัก ควรกินดูให้มันอักบาปกำใจลำตอง ย่างขาง้อย่างแขนจ้องลักดินจนหลังกองน้ำจ้องของเงินทองปัญหาเรื่องอาประจาน เอาขึ้นเงินผู้ใหญ่บ้านหาคนลึกคนผิด หัวรักแดนมันทำผิดปัญหาช่วยที่ตายซ้ำอย่าให้มันเป็นเรื่องน้ำรักแดนแค้นหัวยาง ให้กูเหตุจากคนบาง มันบ่ดีดอกนางเห็นมาแล้ว บ่แม่นก่อนเห็นมาแล้ว บ่แม่นก่อนขาวคน เฮ้ย โอ้ย โอ้ยน้องเอ้ย อันนี้พระนางหัวมีขาพะนะ มองจังยังรักแดนโง่อยู่ลงโค้งเด้อ แต่เที่ยวคนนั้นคนเราเที่ยวดึงเอาดึงเอารักแดนกระไดย่ายไปว่าเข้าจักเทือเออแต่ตั้งหัวมันเถอะเนาะ อันบ้านผู้ใดกันนี่เมื่อลาบ้านผู้ใดแห้งคัก ก็แสดงว่าเพิ่น ห่อข้าวต้มแล้วล่ะได้นี่เนาะ อ่าจังว่าเพิ่นกับเมื่อหมอลำกะเศร้า โอ้ตีแม่ อันจังว่าจังเตยเอาที่ให้หมอลำท่องคำให้อีหงาเพิ่นมาลำให้ฟังเตยเตยอ่าให้เพิ่นเป็นเป็นจังหวะจับคนให้พี่น้องเฮาได้ฟ้อนนำอ่าเชิญเชิญอาจารย์ท่องคำให้อีหงาบุ้ยก็สมสอนสอนฉายาว่าสอนของอื่นน่ะสอนฉายา อ่ามันมาพระอีหงางนี่นะงาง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 นี่นะของไม่หงาง หมอลำทองคำพระอีหงาง อ่าเป็น ของเวทีเครื่องเสียงดนตรีหมดตัวเนี้ยเฮ็ดเป็นหมดตัวเนี้ยเพิ่นผู้เนี่ย เฮ็ดเป็นหมดตัวเนี้ย บ่มีแน่เฮ็ดบ่เป็น มีเดียวบ่เนี่ยเฮ็ดบ่เป็น โอ้เนี่ยเฮ็ดบ่เป็นจ้าเป็นบ้าปะว่าเฮ็ดบ่เป็นเป็นบ้าพะนะอ่ะอาเชิญล่ำให้พี่น้องฟัง
ครับขอบคุณครูบาอาจารย์นะครับคุณแม่สังเวียน นะครับ ยอมรับทันทีว่าเป็นแม่หน่อย แต่มือขึ้นคือเย็ดคือสาวสักหน่อยเลย เอาผู้ขาเรียนล่ำก่อนมากแต่ที่ล่ำก่อนล่องมึงนั่นแหละ ส่วนมึงแม่ตบมือ โอ้ ละ แล้วว่าสาธุสาธุสาธุพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง แล้วศีลอริยะเมตไตรยังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกทั้งหลาย พระนารายณ์พระอิศวรกับทั้งมวลเทวดา แล้วพระอิศวรนาคนาคาคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ เมื่อในภูขาขอว่อนว่านในบันดาลไปถึง พระอินทราทั้งมหาพรหมากัสสปะอรหันต์ทั้งห้าร้อยพร้อมกัน ให้บากันว่าทั้งยาก เมื่อนี้ผู้ขาขอวอนวานให้บันดาลไปถึง ข้าพระผู้บารมีเวลานี้หากตกลง แล้วขอจงนำประสิทธิ์สอนขึ้นวัดกลอนในของจองทั้งสมองลือซา ไปแล้วลาดินแดน สาธุเด้อให้ถูกต้องกับแค้นคนในแคว้นลือซาไปไหลลาโลกัน สาธุเด้ออย่ามีไผเคียงขันเจอเสียงดังให้ลือ สะเทือนกอง แล้วเป็นว่าสิทธิการอริยตังว่าไตรโลกบ่เลย ในวันนี้เลิกงามงามประสิทธิ์ที่ไก่ของพื้นสำหรับคืนวันนี้สิมีลำสมโพธิกับประโยชน์เสาสายบุญตั้งแต่งทานสาธุพวกข้ามาซอยพวกกับศรัทธาทานผู้ทำบุญสาธุของทุนองค์บุตรหนอโพธิญาณแก้วสาธุเมื่อก็ขอให้มีพุทธาลาแบบพระมีดวงชื่นโอพูดไปตลอดคืนเลยให้ดีลงลืมพ้นสาธุขอขอให้ลูกลาพ้นหน่วยดาม หลายยกที่กายของสันติโลกเก่งเก่งกาขอให้ดลบันให้ปฏิมาผู้เรื่องลำลึกขึ้นเรทัพธรรมเลิศลำประสงค์ขอความมุนนับบัดนี้ตลอดจบครบถ้วนที่เรศการบัดเท่าคาถามหาพรหมสมมนต์คาถา ตามทางเทวดาที่เราคาถาว่าคุณทีเรคุณเป็นอะไรที่เก่งกา เก่งกายังมาอย่างเห็นคนสาธุความร้องโลกลาเก่งกาทุกใจให้พัฒนาเก่งให้คนเหตุอาทันก็อาทันมนซอยเรื่องทุกทีอยุธยาเยยาคนมาลมลงขึ้นไปทั้งว่าคุณที่ดีมาที่ซอยของเทวะอกแรงที่กองแรงของกะดีให้ทั้งพญาเนริอาทินได้เสด็จมานาประสิทธิ์วันขอสยองมาไว้วองไว้กาลุทองให้อารมณ์เก่งกา เก่งกามาที่ให้ฟัง มาแล้วหมอลำผู้ใส่กัน นั่นมันจังแมนบัด แม่นว่า แม่นว่า ว่านั้นเองหลาบังตาแทนแทง เองหลาบังตาแทนแทงเขาอาเทนในเบ้าไว้ถูดอกสวยงามทำบุญที่นั่นรอคนไทยบ้านอยู่ใส่น้องรักภาษางามของใจแม่ดูหน้าดูตายามของแม่ดูหน้าดูตายามของเป็นสองหน่วยนั่นละพิญญาณเหมือนเมืองไทยเป็นเป็นละพิญญาเองใจสลายเมื่อแรงภาษางามทั้งกายงามออกให้กับผมทั้งถูกตรง โอ้ยได้เงินแล้วหยุด ขอบคุณเจ้าภาพเพื่อบาทเลยเด้อ ท่านมาลอยจะได้เป็นหมื่นเป็นพันเป็นแสนเลย อย่างลาเพื่อไม่งามอยู่ตรงใจประสงค์มอมมาไปขอต้องเลยตรงที่จากคุกเอาคุกทางใน จากคุกเอาคุกทางในโอ๊ยเอ้ยแต่ที่ต้องใจเสียงเร็วเทวาปันก็ยิ้มทนแต่งแต่ง ว่าปันก็ยิ้มทนแต่งแต่งบอกอะไรยอมสิเอาเจ้าอยู่ คนดีอายรออยาก คนดีอายรออยากอายหลงเจ้าจะมาเล่าของพอ สัญญาจะน้องโดด สัญญาจะน้องโดดถ้าหากน้องรู้ต้องได้ได้ สายตาก็ดูหวานฉ่ำ สายตาก็ดูหวานฉ่ำก็ดูมัดจำจะได้ไหมคนดี กอดหน่อยหอมนิดสักที กอดหน่อยหอมนิดสักทีจะนั้นจึงที่รักคนดีแน่นอน วันนี้อายสิมักแต่เช้า วันนี้อายสิมักแต่เช้าอายสิมาเบาผู้หญิงอื่นน้อง ให้น้องตอบมาไวๆ ให้น้องตอบมาไวๆรักหญิงใดนอกจากแม่ แม่ แม่ถึงแม่ถึง แม่ถึงแม่ถึงแม่ โอ๊กนู่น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 ใช้เราโอ๊กบาทเนาะอ่อนนู่น โอ้มาทางดีดีกว่านู่นกว่า โอ๊กนู่นนู่นคุณตูนพี่น้องไทยเนาะสิได้เมีย คิดโอฟังเสียงอิงอ้อยดอกเขา เอามือสองลงลางวางขา มือสองลงลางวางขาเอาหูซายังมือมาบอกถึงยังคนคนเหมยคนอาสาบางามปานนี่คือสิมีสอง
สองเนี่ย
สองหีบ่ได้เว้าเด้อพอเด้อ เจ้าเป็นผู้เว้าเด้อพอ ไปว่าได้เว้า คนเหมยคนอาสาบางามปานนี่คือสิมีสอง แล้วไปหมดเนาะ เราทางคือที่สวดจุ่มจุ่มเอาไปเรื่องตรงนี้ มึงนี้เอาได้เป็นเป็น เป็นเป็นยังยางกาเอ๋ยเอาคุ้ยมาเป็นตาแรงตำให้มันแหลกมาไปในใส่เหลวแนวพี่ใช้มักมวนชวนเขาแต่พวกเอาเอ็นทุ่งทางการ ทางกันเอาเอ็นทุ่งทางการ ได้เมียผู้งามจังสิสนุกเกี่ยวหรอ แม่อันนี้ก็ได้ บ่ท่านได้ลงอยู่
มันลูกก็เป็นดาวที่ขี่ก็ทางขี่คนก็ทาง
ไปว่าได้เว้าเด้อพอเจ้าเว้าเด้อ ตบมือเลยเด้อแม่เด้อมือนี่มือบุญเนี่ย ได้เฮ็ดมันเหงาหลาย อ่ะ แม่นว่าเด้อ แม่นว่า เด้อลายสิหยุดก่อนนี่สิรับไปตอนไปแล้วสิยังฟังอย่าเป็นมันทอนเป็นจำบัดนี้ละวาลีลาขอพระธรรมยามคำบัดนี้ บัดนี้ละวาลีลาขอพระธรรมยามคำเมื่อเดือนอากาศตกน้ำไม่ไม่สูงลูกยางไม่กระรุ่งไม้บกเบื่อกระบกกาไข่กระใบมือโมง คุณกีระเรียรับน้ำโดเดินคนเดียวเดียวไปบ่มีสาลีละลาอาจจะขอคอยหำเมืองมอง สองจะบ้านถึงจอสองยกยอดจำด้วยกินกินเพื่อหวังที่บูชาพระทะเลหาดู จะโดนตอนนี้กับพี่น้อยหลายบัว ตอนไปละหาไม่ไกลแก่งกดการกินกะเรียกไว้นอนเล่า การกินกะเรียกไว้นอนเล่านี่กะเล่นนี่ลูกกะเรียกอะไรกะอะไรกะลองไอ้ตกมาทับถึงไว้ละอาบอน นั่นละ นั่นละกะดอกกะทอกะพาลัวบัวกุ้งกุ้งกุ้งพึบมาแปกระโดดเดินหนีหนีพึบมาแปกระโดดเดินหนีหนีมุจริมาแจงกา ออกไปที่บ้านห้องโตเหลียวบ้านวาง นั่นละจะดูไม่แห่งพึ่ง เป็นกองเป็นกาโดนตึงเราแต่ว่าเลยปัญญา เหตุแต่ใจปัญญาทนียะอาผัวตัวโดกระบงที่เราแดดให้กระจายดอกแดดอ่อนวาย กันละกะเบาร้อนละเบาบับมาละทุกกันมุกที่กะบงเมกังบดฟังมุกที่กะบงเมกังบดสุดเล่นคอเราก็ยกกระที่มาจากหาทุกคนตกปากเขาทำยังคำมา กันละเอาไปตั้งหลงตัวย้อนมาลาตุ ย้อนบัดตน บัดตนอภิเอิญมาไก บัดตนอภิเอิญมาไกบ่เอาบ่ละบ่ ก็เป็นบัดตนอภิ มีหมกหมากหมกย่อยลายล่องลงคลองสะเลงเลงเตกะลงเออไว้คอ บอกแค่เออ
ซอยสอย หักมาแย่หีมาเตะตุ๊บอยู่กับสอย
แม่นบ่
ว่าทีนี้หินเรายืนไหม ไปยังหิมะกับเตะเนาะ
เอามาเห็นกันก็ต้องถามกันเนาะว่าเนาะเดี๋ยวแม่จะบอกว่ามาอยู่นั่นล่ะ ครับสิพาอีแม่ฟอนสันตัวบาน
ค่ะ อ่ะเป็นจังไดล่ะพี่น้อง
ให้หมอแค้นเลยเพิ่นฟังฟังแป๊บเดียว
อ่าม่วนบ่ เออคันม่วนกะ คันม่วนกะอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หมอลำสังเวียนหน่อยระฆังทองพร้อมหมอลำทองคำพระอีหง่างซั่นดอกช่อง
ลงคลิปไปพอ
YouTube ยายหม่องใหญ่ทองชาแนลขอบคุณค่ะ
ครับพี่น้องเอ้ยมาเห็นกันแล้วก็ต้องถามกันดิ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เออหมอลำมันเป็นจังซั่นเนาะแม่เนาะ
ผู้ใด
ตั้งแต่พระเห็นพระยังถามเรื่องพรรษาเพิ่นว่า
อยากได้ผู้ขามาลองมาล่ำซอยกะอย่าลืมเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ตั้งแต่หมาเห็นหมาก็ยังอ่างแขว
ช่องยายหม่องใหญ่ทองชาแนล
แขวเห็นแขวอ่างติดหลอดไม่งอดอ่างไล่หมาในอ่างเหี่ยวเพิ่นว่า ตั้งแต่เสียวเห็นเสียวยังอ่างเมีย บ่เมียมึงนั่นนะ